สวัสดีครับพี่น้อง ผมว่าจะไปยามเบ็ดอีกรอบสองครับ ว่าจะมันคือว่ามันนี่ครับ รอบแรกผมมายามมาผมได้สองตัวครับพี่น้อง ไปเบิ่งตัวอันเย็นเลยครับ นี่ครับ ยามรอบแรกแล้วครับพี่น้อง อีกสองตัวครับ จะไปว่าจะไปเบิ่งอีกรอบหนึงครับ ว่าจะไปน้ำน้องนี่ครับน้องโลครับ น้องคนมาถ่ายแล้วครับนี่ ครับ ศูนย์ไปเป็นหมูครับ แกนตื่นแกนย่านครับ ไปกันเลยครับ ครับหลังแรกแหกมันครับ เป็นยังไงพี่น้องโอ้เห็นหอดตัวครับพี่น้อง ไปยังไง คือขึ้นมาสิพี่น้อง เห็นภาพเลย นี่ครับ โอ้ ตัวอย่างสวย เห็นไหมครับพี่น้อง กินเลิกเลยวะ นี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวมาไปกัน นี่ครับหลังแรกแข้งมันครับ ไปเบิ่งหลังต่อไปเลยครับ เอาน้องมานำครับมานี่ น้องโล โอ้หลังนี่ก็ดึงครับพี่น้อง คุณครับพี่น้อง ดึงโก้งเลยครับมัน เบิ่งครับมันมีโตครับ ตัวอย่างสวยเลยพี่น้อง ตายครับ ตัวนี้ตายครับ นี่ครับ ตัวอย่างงามเลยครับ อันนี้เป็นอีกกันครับพี่น้อง โอ้มีตัวอย่างงี้เลยครับ ครับพี่น้อง นี่ครับตัวยังสวยเลยครับ ไปรุ่นหลังต่อไปครับ หลังนี้เป็นยังไง หลังนี้ไปกินครับกินหล่อนครับ รุ่นหลังต่อไปครับ ไปน้ำหนาครับ ไป น้ำหนาไอ้ หลังนี้ก็ไปกินครับพี่น้อง ไปรุ่นหลังมังห้องมังไม่นะครับ ผมมังห้องผมห้องเทิงครับ ไปกันเลยครับ อีกหลังนึงครับหลังนึงมาใส่นี่ครับ มือเนี่ยนะครับพอรับไฟด้วยนะครับ หลังนี้ครับ เป็นยังไงนะครับ ดูนะครับพี่น้อง หลังนี้กินย่างนักเลยครับนี่ ครับโกงเลยครับ เดี๋ยวอมกัน <laughs> หลุดอู้หลุดพี่น้อง หลุดบ้าง เดี๋ยวเอาเสียไปกัน เงียบเบิดแล้วพี่น้อง ไปเบิ่งห้องถึงไปครับโอ้ร่างกินเลยครับ พี่โลพี่ฮัมโล ลงห้องครับ สั้นครับพี่น้อง ท้ายกูเดียวเลยครับนี่ มากูเดียวครับโมไปนอนแล้วครับ หลังนี้พี่ยังเด้ พี่น้อง ถอนเลยครับพี่ เห็นขั้นมาพี่ หลังมันมีหูน นี่ครับเดี๋ยวปูครับ นี่โอ้เห็นตัวเอียนเลยพี่น้องตาย ตายครับ มาแล้ววะ นี่ครับตัวหนึ่งครับ ใส่ยางงามเลยครับพี่น้อง โอ้ตัวยิงครับพี่น้อง ครับ พี่น้อง กัด ใส่ไปอย่างนั้น นี่ครับ ตัวยังงามเลยครับ เอาละครับยามเบสไปแล้วครับ ก็ ขึ้นไปเอาเอียนครับ ก็ เดี๋ยวจะเพิ่งพี่น้องครับจะไปโซ่เอียนอยู่ทั้งนะครับเดี๋ยวผมไปโซ่อยู่ เดี๋ยวเอียน3ตัวพี่น้องเดี๋ยวจับโซ่ไปเบิ่งครับไปเอาเอียนกันครับ เอาละครับพี่น้อง ก็ได้3แต้มครับรอบที่2ครับ อันนี้2ตัวอยู่เฮียนครับพี่น้อง ก็ผ่านแน่ครับรอบ2นี่ครับก็ถือตัวใหญ่แน่อยู่ครับเป็นตัวมัน ตัวยังไงนะพี่น้อง ครับ ผู้ใดมักคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องวิถีชาวบ้านนะครับ ให้ สร้างกำลังใจให้ผมมั่งกดไลค์ผมถึง200ไลค์เด้อครับพี่น้อง หลังนี้ใกล้รถแล้วครับพี่น้อง พวกสีซองนี่กินเลิกเลยพี่น้องคน กินบักลึงครับ เดี๋ยวผมเอามายามที่นี่ ว่าจอด ผมว่าจะ ทายสอบเศร้าย่านมันหลุดครับพี่น้อง นะช่างสีมันจะตายอ่ะ ก็ รอบแรกผมทายลง YouTube แล้วครับพี่น้อง ก็ได้2ตัวช่วงใส่ตัวหนึ่ง ช่วงยามยีตัวหนึ่งครับ ก็เป็นร่วมกันเป็นหาตัวครับ รอบแรกหมายแรกของผม หมายแรกของปีนี้ครับพี่น้อง ก็ใครแน่อยู่ครับ ก็คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็สวัสดีครับ